ผมเคลียร์รอบเดียวนะรอบหน้าผมไม่รับเคลียร์แล้วนะ
โอ้ยแบ็คแบ็ค
เย้
เฮ้ยรุ่นใหญ่ไป
เด็กยูเคนี่มันเท่
เอายังไงเอายังไงค่อยมาบอกนะครับโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
เป็น LK ทำงานปกติก่อน
ก็ประชาชนอ่ะ
มาคุยก็ได้
ประชาชนอ่ะเดี๋ยวผมให้เขาไปมอบตัว
ครับเดี๋ยวค่อยก็ได้ครับ
เย้เรื่องอะไรวะบาสเพื่อน
ไม่เมื่อกี้ไงเราทำไม่ได้มันเป็นการมั่ว story ที่ว่าเอาประชาชนไปนี่ด้วยมาหนีด้วยอ่ะก็คือตำตำรวจเขาจะจับทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพวกเราอ่ะก็คือหนีแล้วใช่ไหมคือคือพวกเราหนีพ้นไปแล้ว แล้วทีเนี้ยประชาชนคนนั้นอ่ะก็คือจะโดนจับใช่ไหมเราดันออกมาตี
ยิงอะนะ
เออเราดันออกมาตี
ก็ได้เนี่ย
มันเขาก็ก็มาด้วยกันมากับเรา
ด้วยกันเนี่ยมันไม่ได้มั่ว
พี่ LK ฟัง
ไม่มันจะมั่วระหว่างประชาชนกับตำเอ้ยกับแก๊งนะเพื่อน
เมื่อกี้มีสภา เมื่อกี้มีมีสภามาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะเขาบอกว่าประชาชนน่ะถ้าเข้าเขตบ้านในขณะที่ตลอไล่ปือปากแก๊งพี่อาจจะโดนแบล็คลิสต์เลยเมื่อกี้แต่ว่าเป็นที่ว่าไม่ได้เข้าบ้านเป็นจอดอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะทิ้งประชาชนตรงนี้แล้วซึ่งในกรณีเนี้ยแก๊งอ่ะไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้แล้วเพราะว่าเป็นอยู่หน้าเขตทางที่ว่าแก๊งเข้าบ้านไปแล้วจะออกเข้ามาช่วยประชาชนไม่ได้ฮะ
ทำไมไม่ได้ครับ
เฮ้ยมึงเลิกเอาหี่ทำงานดำด้วยได้ปะกูขอเออปัญหาเนี่ยมันสามรอบแล้วเว้ย
มันมันจะโดนแบล็คลิสต์
เลิกได้ปะไอ้เหี้ยหรือมึงจะต้องเลิกกันไอ้สัตว์มึงเลือกดิ
ไม่บอส
มึงอยู่แก๊งนี้อยู่กับหี่มึงเลือกสักอย่าง
ไม่แต่ตามตามจริงเราออกมาช่วยไม่ได้หรอ
บอสแต่ถ้าเป็น
หลายรอบแล้วเรื่องเนี้ยไอ้สัตว์
บอสใจเย็น
เออไอไอไอช่วยไม่ช่วยนี่มันสิทธิ์ของพวกผมหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นเพื่อนไง
ไม่เทลฟังนี้เออตำรวจเพิ่งตำรวจเพิ่ง
ได้ครับได้
อันนี้อันนี้กูให้ให้เข้าใจนะมึงช่วยได้เทลแต่มึงจะโดนแบล็คลิสต์สภาแค่นั้นแหละ
ไม่เราเราไม่ได้ช่วยในเขตบ้านเราสิ
ไม่ไม่มันมันมัน
เนี่ยตรงถนนเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายก็คือถ้าเกิด
แก๊งเรามาเล่นด้วยไงสุดท้ายแล้ว
เจ้าของคดีมาช่วยอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ว่าคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเจ้าของคดีหลักมาช่วยครับอันเนี้ยมัน
จะผิด
มัน
คือเราเรียกเพื่อน
ก็คือก็คืออย่างนี้ประชาประชาชนก็ห้ามเล่นกับแก๊งเลยใช่ไหมงานดำ
เล่นได้
ประเทศประเทศเราห้าม
เล่นได้แต่เพื่อนในแก๊งห้ามเสือกอ่ะเข้าใจปะ
ใช่
ใช่ครับใช่จะเป็นประมาณนั้น
ต้องเล่นได้เท่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวให้น้ามาคุยก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปไล่เคสอุ้ม
ค่อยๆคุยกันก็ได้ครับมันไม่อยากอะไร
ก็คือถ้าสมมตินั่งสี่มาก็มีแค่คนในรถนั่งสี่
ใช่ครับ
คุณตำรวจ
ครับใช่
ไม่คุณตำรวจฟังผมนะตอนเนี้ยไอ้เรื่องระหว่างประชาชนกับแก๊งอะไรตัดออกไปแล้วคือให้ประชาชนมามอบตัวตอนเนี้ยคุณตำรวจไปคิดกันมาว่าระหว่างตำรวจกับผมอ่ะจะเอาจะเอาอะไรให้พวกผมรับผิดชอบแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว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 นะเข้ามาคุยเดี๋ยวรอนะกันก็ได้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ LK ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไล่เคสอุ้มเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวไปกิฟข้างในพี่
เสีย
ปูอะไรเงี้ย
อ๋อเสียนี่ว่าเสียปะก็ว่าอยู่ทักมา
แล้วก็เก้าแบ็ค
มันทึกชื่อ
ขอคลิปด้วยขอคลิปด้วย
ใส่ไปสะพังเลยตอนแรก
เอ้ยเอาแบบเอาแบบเซียสบอกไอ้ที่ต้องเอาประชาชนมา
หม่ำเท่งโหน่งหม่ำเท่งโหน่งหม่ำเท่งโหน่ง
คอบบ้า
เอากระเสีย
คอบบ้าจัง
ละเขามาหามึงละ
อยู่พี่
พี่พี่ LK ครับ
ฮัลโหลครับ
เอาไว้
เออไป LUCKY ไปบ้านนายกหน่อยค่ะ
วาย
วาย
ใครที่ช่วยเมื่อกี้
ไปไปไปขับไปเลยขับไปเลยละ
ใครใครที่ช่วยเมื่อกี้กูว่าเป็นที่กูเรื่องไอ้บ้องอีกวันนี้กูโดนใบ
ไม่ใครที่พาหีเข้ามาในในตรงบ้านแก๊งมึงพามาทำไมวะมึงเล่นด้วยกันไปเกมไกลๆส้นตีนได้ปะ ฮะ
ใจเย็นบอสพี่
เป็นควยต้องพึ่งมันมีแก๊งตลอดไอ้เหี้ย
บอสบอสพี่แดบพี่แดบบอส
ไอ้สัส
เราไม่เราไม่เห็น
ขับแลมโบด้วยบอสไม่ใช่อะไรหรอกขับแลมโบด้วย
เอาละเอาย้ำทำไมเนี่ย
เออพี่ร้านพี่ร้านใส่ไฟ
พี่แดบบอสพี่แดบบอส
ไอ้เหี้ยทรงออกที่ไฟจัด
เหี้ยเรื่องเนี่ยเรื่องเดิมๆเนี่ย
พี่แดบใจเย็นบอสแต่ขับแลมโบ
มึงเอาแบ็คลิสทักสิบสี่วันไหมกูจัดให้เอาไหมเอาเลยไหม
ใจเย็นบอส
เหี้ย
ไอ้ละเบจี้เต้น
ไม่เกี่ยวบอสเป็นความผิดผมเองอะเดี๋ยวผมออกแก๊ง
เอ้า
ขับแลมโบด้วยอะไร
กูติ๊กหรอไม่ใช่พี่แดบ
ค่อยคุยกันได้มั้ง
อ๋อไอ้นี่วะไอ้น้องนั่นพี่เกียววะ
โอ้โห มาถึงก็กอดเรื่องเลยนะไอ้เหี้ย
เออใช่วะใช่น้องน้องพี่เกียววะ
เขากูเห็นคนชื่อลีโอเขาลง story แล้วกูแซวไอ้บัสเอ้ยไอ้บัสที่อะไรบ๊อบ
อะไร
กูแซวไปว่าหล่อเนอะ อะไรเนี่ยเขาบอกอะไรเนี่ย ขออนุญาตนะแต่โดนทิ้งนะอืม <laughs> อะไรเนี่ย
ใครวะใครวะ
ลีโอ
หล่อเนอะ
ลง story ยังหล่อ
ไอ้ยี่นี่ชอบไอ้ยี่นี่ชอบชอบให้คนแบบอะไรอย่างเงี้ยชอบ ชอบใจไอ้เหี้ยเนี่ย บารมีมันไม่จับเท่าบอสกูหรอกไอ้เหี้ยลีโออ่ะ
นายกเขาจะเคลียร์เรื่องอะไรอยู่วะเพื่อน
โดนอ่ะโดนอ่ะกูแค่นี้ว่าโดน
ใครที่ช่วยเมื่อกี้จะไปยกแผงนะของเรา
กูขออนุญาตนะกูขออนุญาตยืนหาสั่งอะไรแดกก่อนนะโชคดีครับสู
มึงก็ช่วยไม่ใช่เหรอวะ
อะไรเกี่ยวอะไร ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ไอ้ตัดเห็นนึกว่าตีตำรวจปกติ
โอ้โหจานเหลืองมาอย่างไวอะวันเนี้ย เมื่อวานมาแทบสองทุ่มเวน
นี่คุณบ๊อบสวัสดีครับกีฬาสวัสดีครับ
สวัสดีครับนายเอ็น
นาโร่สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ
ดีครับคุณเทล
คุณชักนมในรถด้วยครับคุณชักนม
ดีคุณชักนมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปทำอะไรกันมาอีกอ่ะ
โอ้โห ไปเรียกเรียกเรียกกันเลยกันมา
ทีมีอะไรตรงไหนบ้างรูป อะไรใครโดนบอก
บาสบาสมาบ้านนายกบาสมาบ้านนายกด่วนเลยบาส
คุยเลย
เออเออ
กินแล้วคุยกินแล้วคุย
บอสกินอะไรเนี่ยบอสช่วย
กินข้าวอยู่แป๊บนึง
ประมาณว่า คือคนในแก๊งผมอะครับไปหนีตลอกับผู้หญิงประชาชนใช่ไหมนายอิน
ครับครับ
แล้วก็คนในแก๊งผมจะเกมผมเลยไปช่วยคนในแก๊งแล้วก็มีผู้หญิงอะเขาวิ่งอยู่เพราะผมเลยยิงตลอแล้วก็ตีตลอ
อ้าวแล้วไปตีทำไมอ่ะ เรื่องที่แล้วเมื่อครั้งที่แล้วล้าก็โดนไม่ใช่หรอ
พวกเราไม่รู้ไงใช่ไหมละ
ไม่ครับผมนึกผมกลับเข้ามาผมนึกว่าเคลียร์บ้านกันปกติไงเหมือนแบบ
คือพวกผมอะขับกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมแล้วก็มีตลอที่พวกผมยิงไปอะเขามาไล่พวกผมไงพวกผมก็เลยกลับมาบ้านคิดว่าได้ตีตลอปกติ
มันเป็นพื้นที่นอกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อันนี้นายกเรียกมาเหรอครับ
ไม่ได้เรียกครับไม่ได้เรียก อันนี้นายอินเขาจะมาคุยไงแต่ผมเป็นคนที่ฟังไงรับฟัง
มันมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องที่ละโดนที่ที่ถ้าเป็นแก๊ง lk
มันมันหลายรอบแล้วนี่เรื่องเนี้ยสามทีรอบแล้วนี่จัดการแล้ว
เอ้า
ใช่ครับอย่างนั้นผมขอใบเหลืองทุกคนที่ตีเลยแล้วกัน
จัดเลยครับจัดเลยจัดเลย
งั้นเรียก lk ให้หมดเลยครับ lk ให้หมดเลยล้าล้ารบกวนเรียกให้หน่อยครับ
นายอินใจเย็นก่อนครับนายอิน
อะไรนะอ่าโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นไม่
แบ็คลิสโอเคครับนะ
เออทีทีผมอินไปหน่อยอินสมชื่อเอาเอางี้เรียกมาเรียกเรียกให้หน่อยครับเรียกเรียกเรียก lk ให้หน่อยครับ
ได้ครับได้
ได้ครับได้
เฮ้ย lk มาบ้านนายกหน่อยทิ้งคนดูหลูไปพอละโอเคโอเคคนที่ไปตีตลอด้วยอ่ะนายอินเขาเรียก
โอ้โอ้เสียรูปงัดตู้แล้วเนี่ยบาส
ไม่ได้ละให้กูมาไม่เอาละไม่เอาวะ
เรื่องอะไรไงตลอ
อ๋อ
ไม่ต้องมาทุกคนได้ไหมนายอินเดี๋ยวพวกผมไปกระจายข่าว
อ่าได้ครับได้ได้แต่รู้ใช่ไหมว่าใครตีบ้าง
เอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องมาทุกคนไม่ต้องมาทุกคนอยู่อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม
ไหนร้าน
ใครใครอยากฟังก็แค่ฟังช่องกู
หลูไปก่อนก็ได้ครับผมไม่อยากไปขัดกับตอนนี้ใครใครใครงัดตู้งัดบ้านอะไรงัดไปก่อนเลยครับ
ได้
ก่อนเดี๋ยวคุยเนี่ย
แค่นี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมกระจายให้
คืออย่างนี้ครับน้องอ่ะมันก็เล่นเล่นปกติอะเนาะเวลาเล่นกับ lk อะไรเงี้ยถ้าตีบ้านแพ้มันก็ปกติอะครับแต่พอมามาใครเขาใครเขายิงปืนเลยเนี่ยอ๋อโทษทีพอดีตู้เกม
ผมไปฉี่แป๊บนึงนะ
โทษทีปิดเสียงแป๊บนึงคือพอมันเป็นเหตุการณ์เงี้ยครับแล้วถ้าถ้าผมไม่จัดการอะไรเลยอะทีละมันก็จะกลายเป็นว่าที่เน็กแล้วรีเฟกก็จะทำด้วยรวมไปถึงว่าเพราะว่ามันแปลกๆไปถ้าถ้าจะช่วยทุกคนที่ไม่ใช่ lk อย่างเงี้ยครับไอปี้ปี้
ครับนะครับ
น้องน้องว่าไงนะ
หมายถึงว่ายังไงครับ
น้องต้องการอะไรนะที่ที่ที่เรียกมาเนี่ยตอนนี้น้องติดเคสอุ้มนะครับ
เหมือนต้องการบทลงโทษเนี่ยแต่ผมว่ามันมันก็ไม่ควรหนักไปอ่ะเพราะมันเยอะอ่ะว่าแบ็คลิสก็พอไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ผมว่าเพราะว่าเหมือนบางบางบางอันนะถ้ามันแบบทำแล้วเราแบบเตือนหลายๆครั้งอ่ะแล้วเขาก็แบบไม่ทำอ่ะเขาก็ทำอีกทำแล้วก็ทำอีกทำแล้วก็ทำอีก
แบ็คแบ็คลิสอะไรครับ
น่าจะแค่แบ็คลิสงานดำอะครับถ้าแบ็คลิสนะ
จากจากจากใครครับ
น่าจะ
คือคือตอนนี้ไฮไฮคือตอนเนี้ยผมไม่อยากจะแจกใบเหลืองทุกคนที่เข้าไปเล่นไง
ใบใบเหลืองอะไรเหรอครับผมเพิ่ง
มั่ว story ครับ
อะไรคือมั่ว story เหรอครับ
ที่ LK ตีตำรวจไง ช่วยผู้หญิงอ่ะ
ช่วยช่วยช่วยผู้หญิงคืออะไรอ่ะผมไม่รู้
ถามถามถามคนใน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังกัน
ไม่ไม่วันหนึ่งผมผมขออธิบายได้ไหมคือตอนนั้นนะผมผมไปช่วยคนในแก๊งแล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคนก็จริงใช่ไหมครับ แล้วผมผมด้วยความที่ผมไปยิงตลอด้วย แล้วก็ตลอก็เลยไล่พวกผมมาผมก็เลยขับกลับบ้านเขาไม่ได้เขาจะไล่จับพวกผมไงไล่เยอะมากเลย ไล่ผมผมสี่คันอะในรถสี่อะ ผมคิดคิดว่าเขาจะไล่ผมไงผมก็เลยตีตามจริงมันหนีหลุดแล้วครับ
ครับ
แล้วผมก็จะปล่อยผู้หญิงเกมด้วย เพราะว่าผู้หญิงเขาโดนตลอยิงล้มไปแล้ว
คือคือจังหวะจังหวะนั้นนะคือตำรวจอะใส่กุญแจมือคนผู้หญิงไปแล้วครับ แล้วกำลังจะเอามาทำคดีเสร็จปุ๊บ LUCKY ก็มาเปิดตำรวจแล้วมายิงตำรวจอะ
ตรงนั้นไม่มี LK ถูกต้องไหม
น่าจะมีแค่ผู้หญิงกับตำรวจนะ แล้วตรงนั้นมันอยู่ใกล้เขตบ้านพอดีครับ
เขา ไปด้วยกันหรือเปล่าครับ
งั้นแสดงว่าสองระลอกดิทางนั้นอะระลอกแรกไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงนี่ก็เลยมั่วกันหรือเปล่า
หรือว่าเขา
อันนี้เราพูดถึงเรื่องเรื่องที่ตำรวจมาช่วยเอ้ย
ไม่ได้ไปด้วยกัน
LK มาช่วยผู้หญิง
ออกไปด้วยกันในงอก
อ๋อเขาไปด้วยกันมันมันผิดด้วยเหรอถ้าอย่างนั้น
ถ้าถ้าผู้หญิงอยู่ LK ไม่ผิดครับ และอีกอย่างหนึ่งคน LK หลุดไปแล้วด้วย
แล้ว
เป็นแค่
คนละรอบ
LK หลุดไปแล้วก็เหลือแค่ผู้หญิงกับตำรวจ
อ่ะสมมุติว่า
นี่มันรอบไหนวะคนดู
ผม ผมขับรถใช่ไหม แล้วผมเจอตำรวจ
เปิดเปิดชาติ้งหน่อยครับคุณไฮเอ้ย
เปิดเปิดชาวชาวติ้งครับพี่
ไฮ
สมมุติผมผมขับรถใช่ไหม
อืมอืม
แล้วผมเจอตำรวจกำลังไล่จับคนคนหนึ่งที่ซึ่งไม่ได้อยู่ในแก๊งผม แล้วผมขับรถไปปุ๊บ
ครับ
ผมจอดรถแล้วผมก็บอกขึ้นมาดีหนุ่มอย่างนี้ผิดไหม
กินตีน้อยไหมทีระ
ตามหลักเลยปะ
เขาขึ้น
ผิดครับ
เขาขึ้นรถมา
กินน้อง
ตามหลักผิดเลย
ผมว่าไม่ไม่น่าผิดนะ
ถ้าอย่างนั้น
หรือว่าต้องต้องถามต้องถามนายกผมถามนายกดีกว่า
คุยกดซับให้หน่อย
เพราะว่าผมก็เคยทำอย่างนี้หลายรอบ
อันนี้กรณีที่เข้าบ้านใช่ไหมนายอินที่เขาช่วย
ไม่ ไม่
ไม่ใช่กรณีข้างทางเนี่ยแหละ
กรณีแบบ ข้างทางเลยอะแบบเจอ
อ๋อ
เจอคนแบบผมอยากช่วยอ่ะเขาหนีตำรวจอ่ะผมอยากให้เขารอดอ่ะมันมันผิดด้วยเหรอ
เอาจริงมันผิดครับ
ถ้าถ้าตามกฎผิดครับ
ใช่
ตามกฎผิดครับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่ตำรวจแค่ เราเรามองแค่ คือยังไงอ่ะมัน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 ขยิบตาได้บางเรื่องอ่ะ
อืมผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า
ก็คือตำรวจให้เล่นถูกไหม
ใช่ครับตำรวจก็ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้น
ผมเคย ผมเคยไปช่วย <coughs> ผมเคยไปช่วยไง
อืม
ผมผมถึงไม่อยากแบบว่าเอากฎมากลางไงแต่เรื่องแบบเนี้ยเรื่องแบบเนี้ยมันสำหรับอันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยสำหรับแบบ LK อย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้ว่านะแต่มันมันหลายรอบไงแล้วเราเราเราเลือกที่จะเตือนเตือนแบบเตือนเตือนเยอะมากเตือนเยอะผมผมใช้วิธี soft เยอะมากเลยครับแล้วก็วันครั้งนั้นก็มีการบทลงโทษให้ให้ให้ LK เห็นนิดนึงในการที่เอาใบเหลืองห้าคนใช่ไหมครับตอนนั้นที่ละโดนถูกต้องไหม
อันโดนสามครับ
เออสามคนเพื่อเพื่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้วิธีประนีประนอมมาตลอดอะไรเงี้ยแต่มันมันบ่อยจัดอะไรเงี้ยครับ
สามคน
เออในเอ็นผมขอถามหน่อยครับคือตอนผมอยู่ ยู เค เนี่ยผมนั่งคุยกับพี่มาเมื่อกี้คืออย่าคือตอนเราเคยบอกว่าอ่าถ้าเอาประชาชนไปนั่งเล่นด้วยอ่ะถ้าช่วยในเหลือในแลนด์หรือในบ้านมันไม่ได้อยู่แล้วแต่อันนี้พวกผมช่วยเหลือกันนอกแลนด์เขาบอกได้นะครับผมก็เลยงงว่าสรุปมันแล้วมันได้หรือไม่ได้กันแน่เมื่อกี้ที่ผมช่วยก็ช่วยช่วยนอกช่วยนอกบ้านนะเพื่อนเพื่อนผมก็โดนล็อกมือกันนะ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้หมายถึงว่าคุณโดนแบล็คลิสต์สภาไงไม่ได้พูดถึงแบล็คลิสต์สภา
ไม่โดน
แต่นี่ผมพูดถึงว่า LK อ่ะหลุดไปแล้วรอบเนี้ยคือ LK หลุดไปแล้วเท่ากับว่าตำรวจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ LK แล้วถูกไหมครับอ่าตำรวจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ LK แล้วตำรวจแค่กับตำรวจผู้หญิงแต่ LK เข้ามาตีไงเข้ามาช่วยผู้หญิง
รอบก่อนที่ที่เขาโดนนี่คือช่วยในบ้านช่วยในแลนด์นี่ใช่ไหมนายอิน
ไม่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 
ไม่ช่วยในแลนด์
ข้างนอกพี่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่หมายหมายถึงว่าไอ้ที่อ๋อพวกที่หลอดโดนรอบก่อนอะ
ช่วยข้างนอกครับช่วยข้างนอกเพราะว่าผมตีว่าวง
ไม่แต่ถ้าถ้านายอินบอกว่าถ้ามีคนกำลังวิ่งหนีตำรวจอยู่แล้วพวกผมสามารถไปรับช่วยได้แล้วท่านอินบอกว่าทำได้เพราะปิดตาครั้งหนึ่งอันนี้นี่ก็ปิดตาเพิ่มไม่ได้แล้วครับเพราะข้างนอกบ้านนี่ไม่ใช่ในบ้านนี่
คือ
ปิดตาเพิ่มสักนิดนึง
ก็กรณีเดียวกันหรือเปล่า
ผมมองว่าถ้าถ้าปิดตามากๆเกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยครับมันมันจะมันจะส่อไปถึงในการที่จะทำใหญ่มากกว่านี้คุณชักพอเข้าใจใช่ไหม
มันผิดกฎอะไรผมอยากรู้ว่ามันผิดกฎอะไรอ่ะ
ผมเข้าผมเข้าใจดีว่ามันมันผิดกฎมั่ว story แต่ว่าคือนายอินก็คือให้เล่นถูกไหม
อืม
มันพูดยากนะนายอินเพราะว่าบางทีถ้านายอินปล่อยอ่ะแล้วบางทีบางคนเขาอาจจะคิดว่าทำได้ไง
เออ
ถ้าในมุมของ LK
ซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยมาเราเราเตือนมามาตลอดถูกต้องไหมแล้วผมก็ปล่อยมาแทบตลอดหรือว่าเตือนมาแทบตลอด
ผมหิวข้าวผมไปเอาข้าวเองนะใคร
หลายๆครั้ง
เพิ่มอะไรบอกด้วยนะ
อืม
นะนะครับนะ
ครับว่า
ขอขอคุยแป๊บนึงนะครับ
ห้าครั้งอะเขาเตือนเขาเตือนเรา
ไม่มันมันมันมั่วสตอมันมั่ว story ยังไงมันไม่ใช่ story แก๊ง
ไม่ที่กูถามมานะคือของเราอ่ะพวกเราอ่ะพลาดตรงที่เราปะพวกเราพลาดตรงที่เราอ่ะไปเรียกเพื่อน
ไอ้อย่าเพิ่งดิกูอยากรู้กูอยากรู้ข้อเนี้ยว่าว่ามันมันมั่วยังไง
ไม่ อันนี้อันนี้กูงงเลยเพราะว่าปกติถ้าสมมติเราตีกันในบ้านอ่ะว่าไปอย่างแต่อันนี้เรามาตีมาตีกันหน้าหน้าบ้านไงมันเป็น
รอบก่อนที่โดนก็โดนในบ้านนี่ใช่ปะไอ้ที่พวกไอ้หลอดมาช่วย
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่โดนอ่ะส่วนใหญ่ไอ้ไอ้โดนโดนไอ้ที่ถ้าตีในบ้านอ่ะผิดอยู่แล้วเว้ยแต่อันนี้มันตีตรงหน้าบ้านที่ไม่ใช่ไอ้ตรงโซนบ้านเนี่ย
เออใช่ไหมเทลตอนนั้นพี่ก็เคยคุยกับตอนรอเคยคุยกันชัดเจนแล้วว่าถ้าถ้าอยู่นอกบ้านเคยช่วยได้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนายอินก่อนฟังนายอินก่อน
ผมมี ผมกำลังมองนะก็อย่างที่บอกแหละผมไม่ได้ต้องการใบเหลืองทั้งแก๊งหรือว่าทั้งหมดที่ไปตีตำรวจอ่ะมันมันไม่ใช่นิสัยผมอยู่แล้วที่จะเอาชนะหรือว่าต้องการเอาอะไรแบบนั้น โดยที่ผมเรียกมาเนี่ย มันก็ไม่พ้นคำเดิมคือคำว่าเตือนกับบทลงโทษเล็กๆน้อยๆที่ไม่ถึงขั้น ทั้งแก๊งอะไรขนาดนั้นนั่นมันก็คือนิสัยผม เนาะ ถ้าจะให้ผมเลิกขยิบตา คนทั้งประเทศ ผมทำได้นะ อันนี้ผมพูดก่อน ผมจะอิงตามกฎเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ทุกอย่างเลย แต่ตรงเนี้ยผมมองว่ามันก็จะตึงเกิน แต่ถ้าเหตุการณ์เนี้ย ผมมองว่าการเตือนเนี่ยมันมากเกินไป ผมมองไปถึงสิ่งที่จะช่วยสิ่งที่จะช่วยนะช่วยได้ก็คือแบล็คลิสต์ตำรวจ ที่จะเข้ามาแล้วให้ lk จ่ายเป็นค่าเสียหายไป เพื่อเพื่อเพื่อไม่เอาไปถึงขั้นใบเหลืองยกแก๊งหรือว่าใบเหลืองสิบกว่าคน ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้วแต่ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย มันก็จะเข้าลูปเดิม แบบนี้จะดีกว่าไหมครับ อันนี้คือทางออกที่ดีนะ และเดี๋ยวผมกำลังจะไปคุยกับสภาว่า ถ้าทำงานดำหรือทำงานแต่มันก็เป็นการกำหนดขีดการเล่นเกินไปอ่ะซึ่งแต่มันก็เป็นการป้องปราง
ผมแค่กำลังสงสัยว่ามัน
อะไรนะคุณบ๊อบเขาเปิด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 เสียงไงว่าไงนะไม่ได้
ผมแค่กำลังสงสัยว่ามันมั่วยังไงในเมื่อเขาไปทำงานดำมาด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ตีในบ้านด้วย
มั่วยังไงใช่ครับเพราะว่าผู้หญิงอ่า lk หลุดไปแล้วครับ lk ทิ้งผู้หญิงไป lk หลุดไปแล้ว ถ้าเขานั่งรถอยู่ด้วยกัน แล้วยังไม่ถึงบ้านแล้วตกรถออกมาก่อน แล้ว lk คนยังอยู่ในเหตุการณ์ยังไม่หลุดแล้ว lk มาช่วยตีผมจะไม่ไม่ผมไม่ว่าอะไรเลยและหลายๆครั้งด้วย ที่ที่ผมไม่ไม่ว่าแล้วผมบอกว่ามันสามารถทำได้ แต่เนี่ยคือ lk หลุดไปแล้ว
ผมเคยเจอละเนี่ยถามป๊อปปี้ดิ ที่ผมไปถามหน้าหน้าสอนอเคสของผมอะแต่ผมก็ปล่อยเขาเกมนะ พอผมจะออกไปตีเขากับ ตำรวจบอกว่ามันเล่นไม่ได้ มันเป็นการมั่ว story ก็ไม่ได้ตีก็ปล่อยไปจับ
ได้แค่เจ้าของคดีครับนะถ้าเกิด
มัน
ตามหลัก
ใช่
งงว่ะต้องอยากอยากรู้
ผม ผมก็เลยงงว่า
อะไร
นายอินกับโอปปี้เหมือน
เจ้าของคดีคืออะไร ก็คือ lk มาช่วยอ่ะผมว่าเดี๋ยวตัดปัญหาเอาคนอื่นนะที่ไม่ใช่สูตรแก๊งห้ามนั่งด้วยกันไหมหรือว่าประชาชนที่ไม่ใส่เสื้อเหมือนกัน มันจะได้ตัดปัญหาไปเลยคุณทาโร่
ผมว่าไม่ได้ครับ ผมมองว่าถ้าอย่างนั้นมัน
ถ้าอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้นจะตัดปัญหารวมไปถึงแบบพันธมิตรแก๊งอะไรต่าง
ปิดกเล่
ๆ ด้วย
อืม
เพราะว่าอย่างเงี้ยไอเหตุการณ์เนี้ยมันคือว่าตำรวจไม่ได้มี story กับ lk แล้วอ่ะ
อ่าอันนี้ผมเข้าใจครับ แต่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าประชาชนนั่งกับแก๊งไม่ได้ ผมว่ามันไอ้นี่เกินไปสำหรับผมนะ
แบล็คลิสต์ไปเลยครับนี่ผมว่าดีกว่า
มัน
ผมว่าทางเนี้ยมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ในในในความคิดผมนะ
ค่าปรับมันแพงไหมครับ
หรือหรือหรือคุณ เอ่อเท่าไหร่นะ
สอง M ครับสอง
สองล้าน
แบ็คลิส
อืม
คุณทาโร่
คือปลดได้เลยใช่ไหม
หอว่าคุณใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ปลดได้เลยครับ
ครับใน
คุณทาโร่เห็นควรว่าอย่างอย่างไออะไรบ้างอ่ะ
ในมุมมองของผมเหรอ ของผมอะในมุมมองของผมนะ คือถ้าข้างนอกอะผมเฉยๆนะแต่ถ้าในบ้านอะห้ามช่วยตีอะสำหรับผมนะ
ถ้าในบ้านห้ามช่วยตีถ้าข้างนอกเฉย
ใช่ครับ หมายถึงว่ามันคือยังไงดีอะจะอธิบายยังไงดีวะในมุมมองของตำรวจมันเล่นยากเกินไปใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเขามาช่วยกันอะไรเงี้ย
ๆคืออย่างเงี้ยตำรวจก็หนึ่งเลยครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ผมผมมองว่าตำรวจไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่สามารถระวังตัวอะไรได้ นอกจากหนึ่งหนึ่งกับประชาชนแล้วยังต้องมาระวังแก๊งคนอื่นอีกสอง
อืม
ต้องบอกงี้ว่ามันจะเกิดการที่ว่าจ่ายใต้โต๊ะกับแก๊งอะไรต่างๆ
เหมือนประชาชนพึ่งแก๊งเลยนะถ้าเป็น
ใช่ครับ อย่างนี้เขาไม่ต้องสร้างแก๊งขึ้นมาเพื่อเพื่อจะมาสู้กับตำรวจเขาก็แค่จ่ายเงินเล็กๆน้อยๆแล้วเขาก็ฟรีงานดำเพราะว่าแก๊งมาช่วย
อืมมันก็ถูก
เหมือนเหมือนที่บัสบอกเมื่อกี้ไงพี่ คือแบบว่ามันเหมือนมันผิดตรงที่ว่าถ้าสมมติเจ้าของคดีช่วยประชาชนคนนั้นอ่ะคนเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าต้องเรียกเพื่อนมาด้วยไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันเรียกเพื่อนมาด้วย
อืมอืมอืมใช่ใช่แต่ถ้าสมมติว่ากรณีที่เขานั่งด้วยกันอ่ะไอคนที่นั่งไปด้วยช่วยได้นะ
ใช่ ใช่ใช่
ที่ผมจะอธิบายอะ
อืม
แต่ถ้ามันลุมเอาเพื่อคนในแก๊งมาช่วยคนนอกมันก็ยังไงอยู่เนาะพูดถึง
ใช่ใช่
คุณทาโร่คิดว่าไงครับ ผมผมเสนอไม่เอาใบเหลืองนะไม่เอาใบเหลืองเพราะว่าผมมองว่ามันเยอะไปแล้วก็
ผมว่าไม่ต้องเอาไปหรอกครับ
เตือนเอาแค่แบ็คลิส
ใช่ครับเอาเป็นแบ็คลิสต์ดีกว่า
แล้วก็ จ่ายแล้วก็เราก็มาเริ่มเล่นกันใหม่
แบ็คลิสต์สองล้านเลยเหรอครับนาย
ใช่ครับแบ็คลิสต์ตำรวจสองล้านครับ
อืม
คดีอันนี้ผมได้มาจาก ผมได้เขาเรียกว่าอะไรนะได้แนวทางมาจากหลังบ้านไงหลังบ้านบอกผมมา
โอเคครับ
ได้ครับ
นี่ถ้าสมมติแบงลิสอันนี้เสร็จคุยกันเสร็จสับรอบนี้เสร็จก็คือรอบหน้าคือ คือจะ
คืออยากให้ระวังอ่ะผมอยากให้ระวังอ่ะ จริงๆ
advance แบบว่า มีการ
คือมันมันเล่นได้ไม่ใช่เหรอแต่ว่าอย่าอย่าเรียกเพื่อนมาช่วยปะถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าแค่แค่เจ้าของคดีเล่นได้ครับสมมติเรานั่งสี่คนใช่ไหมทั้งสี่คนอ่ะเล่นได้ครับ
เฮ้ย
แต่
เพื่อนโดนตีนะ โหล หนำบอลจ่ายแล้วก็
ผมว่ายังไงระวัง safe safe เรื่องนี้ดีกว่า จริง
ช่วยกันช่วย
เอาเอาที่ในอินว่าก็ได้ครับ
ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลยตามนั้นเลย
แล้วก็
ๆอันนี้ใครจ่ายครับหรือว่ายังไม่จ่าย
ให้ให้กูจ่ายไปก่อนไหมเขาจะค่อยติดเขาจ่ายคืน
ได้ได้
แล้วคืนพี่ดาโม่ละ
เอ่อผมกระเป๋า สามศูนย์ห้าเจ็ดครับ สามศูนย์ห้าเจ็ด
นี่ครับนายอินของครับขอโทษครับ
อ่าได้ครับขอบคุณมากครับไอ้พี่ประกาศ
อย่างวะ
มึงที่เด็กมาเต็มเลยเนี่ย